สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ ประนอมพามาชม ดอกข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดเรา เริ่ม ออกดอกแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีแดดค่ะตอนเช้าภาพก็เลยดู สีอึมครึมไปนิดนะคะไม่ค่อย สว่างสดใสสักเท่าไหร่ แต่อันนี้นี่ก็คือว่า ก็ไม่ได้ถ่ายย้อนแสงนะคะเพราะว่าก็หัน หันหลังให้ดวงอาทิตย์อยู่ <laughs> แต่ก็คือว่าไม่มีแดดนะคะก็เลยดู สีต้นข้าวโพด ต้นข้าวโพดอึมครึมไปสักนิดนะคะ ประนอมไม่ได้พาเข้าไร่นะคะอันนี้จะเดินอยู่บริเวณรอบนอกนะคะ ก็ช่วงนี้ฝนตกเหมือนกันแต่ตกไม่ไม่แรงมากไม่หนักมากนะคะตกลงมานิดหน่อยพอได้พรมให้ข้าวโพดสดชื่น แต่เราก็ช่วยรดน้ำไปด้วยนั่นแหละค่ะเพราะว่า ต้นเขาเหี่ยวตอนช่วงกลางวันแดดจะจัดมากเลย ตอนช่วงกลางวันแดดจัดๆนี้ต้นเขาจะเหี่ยวนะคะ เราก็เลยต้องมาช่วย เติมน้ำให้สักหน่อยรดน้ำให้เขา ยอดนี้ ช่อดอกไม่สวยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรมีเหลืองๆเขาอาจจะโดนเชื้อโรคอะไรสักอย่าง แล้วก็นี่ค่ะ เขาก็เป็นฝักแล้ว แต่ฝักแบบนี้ก็คือว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่า ฝักที่มี ใบอยู่ที่ปลายปลายปลายยอดฝักแบบนี้นะคะ อ๋อ มันจะดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ เวลาที่เขาแก่แล้วนะคะ แต่ก็โอเคก็ได้อยู่นั่นแหละค่ะ <laughs> แต่ลักษณะฝักเขามันก็จะประมาณคล้ายๆยังไงล่ะ เหมือนจะออกแกน จะว่าเป็นแกนๆอะไรประมาณเนี้ย ไม่มีแดดแล้วก็ไม่มีลมนะคะวันนี้ ดูยอดข้าวโพดสิคะนิ่งสนิท <laughs> แล้วก็อยากจะบอกว่า ร้อนมากค่ะ ก็พอดีวันนี้ออกมาให้ฮอร์โมนถั่วฝักยาวอะนะคะ มาฉีดฮอร์โมน ฉีดอ่าวัคซีนเหรอ เขาเรียกว่าเป็นเป็นอ่าอะไรนะ ประมาณว่าเป็นยานาโน ที่ไม่มีอันตรายกับสัตว์เลี้ยงและผู้คนน่ะนะคะ เป็นตัวยาที่ฉีดไล่แมลง ก็เลยเอามาลองฉีดให้กับถั่วของเรานะคะเออต้นข้าวโพดเราพอโตขึ้นมาแบบเต็มที่แล้วก็จะรู้สึกว่ามีต้นที่แบบต่ำๆสูงๆ <laughs> ไม่ค่อยเสมอกันเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะช่อดอก ช่อนี้สมบูรณ์ดีนะคะ แต่เขายังไม่บานเกสรยังไม่ไม่ไม่มียังไม่ออกเกสรนะคะ ยังไม่ได้เป็นเกสร ก็เตรียมใกล้แล้วล่ะค่ะ ใกล้จะมีเกสรแล้วฝักเขา เดี๋ยวให้ดูนะคะ ต้นที่เขาสมบูรณ์ดี แต่ฝักเขายังไม่โผล่ขึ้นมา แค่เป็นแบบยังไงล่ะ อวบๆอยู่ที่ลำต้น อ่า นี่ค่ะ โผล่ขึ้นมาแล้วนิดนึง แบบนี้พอเดี๋ยวพอเขาโผล่ขึ้นมาแล้วเขาก็จะมีหนวดเลยนะคะเขาก็มีดอกเยอะแล้วนะคะ วันนี้ให้ชมแต่ยอดข้าวโพดค่ะ <laughs> ให้ชมยอดข้าวโพดนะคะ เขาก็จะไม่พร้อมกันนะคะ บางต้นก็เป็นดอกแล้ว บางต้นยังไม่เป็น บางต้นกำลังโผล่แต่ก็ลำต้นเขาก็อวบๆพร้อมที่จะออกเป็นฝักแล้วนะคะ ก็อีกสักพักเราก็จะได้มาหักข้าวโพดฝักอ่อนแล้วค่ะ เพราะว่าต้นหนึ่งเราก็จะไว้แค่หนึ่งฝักเท่านั้น ตามปกติที่เราเคยทำมานะคะ นี่ค่ะ ต้นนั้นน่ะ ฝักโตแล้ว ฝักเริ่มใหญ่ละ มีสองฝัก ก็เดี๋ยวเราก็จะได้มาไล่เก็บ ฝักหนึ่งออกไปเหลือเอาไว้แค่ฝักเดียวนะคะ อืม เดี๋ยวให้หันมาชม ต้นไม้สักนิดนึง ตรงนี้ก็คือ ต้นไม้ที่เขาแห้งแล้วก็หักโค่นไปนะคะ แล้วพอหันมาทางมุมนี้ ปกติแต่ก่อนนี้จะมีต้นไม้อยู่ใช่ไหมคะ ตอนนี้ต้นไม้หายหมดแล้วค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าทางบริษัทนี่เขามีโครงการอะไรนะคะ เขาตัดต้นไม้ใหญ่ออกหมดเลยค่ะ ต้นไม้ที่สูงๆ เขาตัดออกไปหมดเลย ตอนนี้ก็เหลือแต่ไม้ข่อยก็ข่อยต้นกระถิน ต้นขนุนที่เขาขึ้นอยู่ข้างรั้วนะคะ ที่ยังเหลืออยู่เขาไม่ได้ตัด นอกนั้นต้นใหญ่ๆก็ตัดไปหมดแล้ว เลยไม่ค่อยมีนกมาร้องกันสักเท่าไหร่แล้วค่ะ ก็เข้ามาชมข้าวโพดเราต่อ ตอนนี้ต้นสูงมากแล้วค่ะ ท่วมหัวเลยขึ้นไปละ ชูแขนก็สุด <laughs> สุดแขนแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ เข้ามาแล้วก็ทิ้งจดหมายไว้ค่ะ ประนอมกลับไปหาทุกท่านค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ